ท่านี้คือท่าอะไรครับ
เต็มร้อย เกินร้อย
เกินร้อย
ใช่ มั่นใจเกินร้อย
มั่นใจเกินร้อยเลยนะครับ
สุดยอดแล้วครับ
ไมโคร ชีวิตของไมโครนี่บุกบั่นมาตั้งแต่เด็กบ้านนอกเลยนะ
โอ้ย
อยู่จังหวัดไหนครับ
เลี้ยงควาย กาฬสินธุ์
อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภออะไร
ถูกต้องแล้วครับ
ยางตลาด
โอ้ย ตอนนี้เป็นเป็นอำเภอนาคู เป็นอำเภอนาคู
เป็นอำเภอนาคู
ตำบลบ่อแก้ว
ปกติไม่ใช่อำเภอนะตอนที่เกิดอะ
โอ้ ปกติอำเภอเขาวง
อำเภอเขาวง
โอ้จะควาย ทางควายเลยทางทางเกวียนเลยอยู่บ้านนอกอ่ะ
เป็นทางเกวียนเลยใช่ไหม
โอ้ คอมมิวนิสต์
ทีนี้ก็จะเป็นเด็กแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรเงี้ย
อ้าว ขี่ควาย
ขี่ควาย โอ้ยมีความสุขยิงนะมองเห็นภาพชนบทเลยนะตอนนั้นอ่ะ
<laughs> โอ้ไม่มีรถไม่มีไฟฟ้าไม่มีทีวีครับ สมัยก่อน
ครับ
บ้านผมเป็นคอมมิวนิสต์
แล้วมีความฝันไงสมัยเป็นเด็กความฝันของเด็ก
ความฝันของเด็กอยากมีทุกอย่าง
อยากมีทุกอย่าง
ใช่
กินขี้